สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้มาพบกับสองสแลมนาซูเนยเนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่เฮือนมียาปอกส่วนเห็ดมักม่วงนักเลงนะพี่น้อง
ใส่มือ
มักม่วงกวนเนาะพี่น้อง ไปมาเบิ่งมียาปอกกำลังแกะมะม่วงอะ นี่เนาะพี่น้องมีมียาปอก แกะเอาเปลือกมันออกอันนวลมันคั้นอันนวลมันเนาะพี่น้องอันนวลอันหนะมัน ใส่มือเด้พี่น้องเฮ็ดกินในเฮือนเองเนาะ นี่มักม่วงเราก็ล้างเรียบร้อยมะม่วงกระซ้อสุกเด้อพี่น้อง แล้วก็ไปต้มเนาะคนๆๆใส่น้ำตาลใส่มะพร้าว กินเฮ็ดกินเรือนเองใช้มือเลยแม่ใหญ่ป๊อก
เฮ็ดยาก
ล้างมืออยู่
เพื่อสิใส่อัน เวลา เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นเด้อนี่นี่
เฮิงเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินน่ะบ่แม่นง่ายเดะ เฮ็ดไว้กินยามลงไร่ลงนาเนาะพี่น้องหิวข้าวมาแล้วคุ้ยเลย <laughs> มะม่วง มะม่วงกวนมะม่วงนักเลง พี่น้องแม่ใหญ่ป๊อก คั้นได้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องแล้วสิค้าง ตัวนี้ไว้คั้นใหม่เนาะ
ข้าวใส่บาดนี้
ปรุงข้าวใส่ แม่ใหญ่ป๊อกว่า
ย่างอยู่คู่หนึง
ยังอยู่คู่หนึ่ง เฮ็ดเทื่อละน้อยเพิ่นว่าหม้อบ่ใหญ่ นี่ข้างหม้อแม่ใหญ่ป๊อกคน จักหน่อยสะแหละสิเป็นคนคน คนคน คนจนมันแข็งพู้นเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินบ่แม่นง่ายหลายชั่วโมงเติบ แจ้
แกเบิ่งใส่เกลือนี่อย่ามันจาง
ใส่แล้วน้ำตาล
หมดแล้วท่านเราอันนี้เหาะบักพร้าวเด่น
อ่าเราสิเป็นคนคน
เกลือใส่อีกก่อน อันบวงเนาะก็ยะมันฮะ โอ้ย อันนี้พอตัวม่วงลงมาว่ายาเกลือมันมันถึงมาจัก
นี่ คนตลอดเด้อพี่น้องเอ้ยนะทั้ง
มาได้ก็เห็นอยู่ดอก
นี่พี่น้อง กำลังร้อนเดือด
เกลือบักพร้าว
เริ่มแตกตุบๆตับๆแล้วคนไปนำเราก็
ไปนี่แหละมาก่อน ที่ออกไปเมื่อสิขูดบักพร้าวเด้นี่นะ
นี่
หา น้ำกินนะ น้องสิได้กิน
คนต่อพี่น้อง
ไอ้เหี้ย
คนจนมันได้คนจนมันเหนียว ยุงหาในย้ำแตกใส่
โตหอยพ่วง
เพื่ออยู่นะอันนั้นแล้วตัวนั้นแล้วบ่บ่อันตัวละคู่อันนั้น
แม่ยายปอกฟางขาวสกุลขาวใส่แม่ยายปอก
นี่
ทางแม่ใหญ่ป้องขูดมะพร้าว ทางสะแหลนะคนหมอ ขูดมะพร้าวใส่ได้แม่ใหญ่ป้อง อืม ทางนี้มาเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งทางนี้ แตกตุบๆตับๆแล้วเด้อพี่น้อง
เอาขาไก่
แตกตุบๆตับๆแล้วทางนี้ อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยก็ได้พี่น้อง อืม คนตลอดนะพี่น้องสั่นแล้วมันติดกดหมอเนาะ คนอยู่ห่างก็ได้ บ่ฉะนั้นแล้วมันแตกใส่เฮา
คุณบอกว่าก็ปวดมือคือกันได้
มีป้อขุนผ่าปวดมือกันนะ
ว่าสิได้กิน
คนต่อไปนะพี่น้องคนจนมันเหนียว น้ำตาลนี่สนะใส่ละ
ย่างย่าง
เอา
ว่าแล้วให้ก่อน
แขก อืม นี่พี่น้องมีปอกใส่น้ำตาลลงไปแล้ว ใส่เทละน้อยมีปอกใส่ซ้ำนี้ลงไปก่อน คนคน
มันแห้งไรมันจะนอนกายเกิดค่อยกับปปัด
อืม คนต่อไปนะพี่น้องคนจะเหนียว มีปอกกับขูดมะพร้าว พี่น้องแม่ใหญ่ป็อกสิเอามะพร้าวลงเนาะ ลงมาสิคน อืม ใส่มะพร้าวลงไป
อืมพอก่อนมันบ่หลาย
ก่อนก่อนแม่ใหญ่ป็อกวันบ่หลายไว้ใส่ หม้อ
มันมีสองหมอเนาะ
ปะหม้อต่อไปเพราะว่ามันยังอีกอยู่ทางหนึ่งเนาะพี่น้องบักม่วง
แล้วจังสีต้น
น้องเริ่มเปลี่ยนสีเป็นน้ำแล้วเด้อ ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป อีกสองชั่วโมงแม่ใหญ่ป็อกว่าให้มันแข็งๆเนาะ
เกลือก็ออกแล้วเอาเรือก็ได้
เพื่อออกแล้วเอาดูแม่ใหญ่ป็อก
กูพี่ก่อนห่อนแห้ง
ฮ้อนแฮง ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินบ่แม่นง่ายเนาะพี่น้อง
ห่อนก็ห่อน
ยาก หลายชั่วโมงเนาะใช้เวลาเฮิง อ่ะคนต่อไปแม่ใหญ่ป็อก เปลี่ยนกันคนนะกับแม่ใหญ่ป็อก มันทันละแขนเนาะพี่น้องคนจนมันแขน นี่พี่น้อง ผ่านไปอีกแล้วหลาย หลายนาทีเติบ
หลายชั่วโมง
มันเป็นหลายชั่วโมงหลายนาที
หลายนาทีบ่
อ่านี่ ถ้าเริ่มตั้งหม้อนะสามโมงปลาย ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งกันสิว่า
เอ้า
ตอนนี้มันหาโมงแล้วพี่น้อง หากะได้ซ้ำนี้หากะแขนซ้ำนี้ต้องให้มันแขนกว่านี้เนาะพี่น้อง จังได้ อันนี้มันยังแล้วอยู่ให้มันแขนแขนเนาะพี่น้องอ่ะ คนต่อไปเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้อง นี่เพื่อสิได้กินบ่แม่นง่ายเนาะพี่น้องสองชั่วโมงสามชั่วโมง สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงบ่รู้จักเขา อันนี้ขนาดอันนี้เฮ็ดไว้หลายเด้อพี่น้องถ้าบางคนเฮ็ดหม้อใหญ่เฮ็ดหลายมันก็หลายชั่วโมงเติบ
มันเหนียวแหละตอนนี้นะปวดแขน
มันเหนียวแล้วมันปวดแขนเด้อพี่น้อง เพื่อสิคนได้ พี่น้อง
เนี่ย
ผ่านไป
อืม
ครึ่งชั่วโมงปลายเรียบร้อยแม่ใหญ่ป็อกว่า
นี่ นี่
นี่
อ้าวบัด
ต้องซ้ำนี้พอแล้วแม่ใหญ่ป็อกว่าเดี๋ยวจะน้อยสแลสิพาซีม <laughs> จังน้อย
เอาถ้วยมา
ป้งว่าแม่ เอาถ้วยบ่แป๊บนึง
อืมถ้วยมาสิ
เอาให้แม่ใหญ่ป็อกตักใส่บวงแล้วก็ห้าไป ปั่นใส่ข้าวเหนียวซีมเนาะสแลซีมให้เบิ่ง นี่
พ่อว่าซั่น
เสิร์ชดูไหม นี่เนาะพี่น้อง ถ้าต้องกินตอนมันเย็นๆเนาะพี่น้อง มานี่เนาะพี่น้องสแหละสิซีมให้เบิ่งแต่ว่ามันก็ยังร้อนๆอยู่ซีมตอนร้อนๆ <laughs> ซีมตอนร้อนๆแม่ใหญ่ป็อกว่าให้มันเย็นจั่งซีมใจร้อนเด้คนใจร้อน
เห็นกัน
ข้าวเหนียวนะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดครึ่งหนึ่งแหมว่าจะแม่ใหญ่ป็อกว่าเห็นกันเพิ่นนี่พี่น้อง
อืมต้องห่อนช่วงแถบ
เป็นได้ไหม <laughs> ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บมาลุยพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ใหญ่ป็อก
ห่อนก็ห่อนแซ่บก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
เป่าก่อนเด้อพี่น้องอย่ามันลวกปากซีมอืมฮ้อน
อืม
หวานพี่น้องแซ่บ
กินข้าวขาวกันแล้วมันมีห้องกิน
ข้าวติดมือเขาจะว่าข้าวติดมือยังน้อยอยู่ <laughs> จ้าละเฒ่าก็จะว่า
เอานี่แหละหยั่วขาวลง
ยามดำนาพี่น้องเฮ็ดไว้หิวข้าวแห้งเวลาเราขึ้นมาเฮ็ดกินบ่ทันเราคุ้ยท่าเลยพี่น้องแซ่บหวานมาเด้อพี่น้องมาซีมนำกันนี่อืมฮ้อนข้าวก็ติดมือข้าวเย็นเด้อพี่น้องอุ่นนะอื
แต่ละโต๊ะกะวะ
มเออพี่น้องฮ้อนมีปะ
เอาอีกวะ
แค่นี้ไหมฮ้อนหามันเย็นจริงๆ
โอ้ไม่คนเถอะละ
มีจะป๊อกตุ๋ยขึ้นมา
ไม่จองใส่
มีจะป๊อกตุ๋ยขึ้นมาพี่น้องมาจ่องใจเพราะว่า
ยันมันเต้นใส่
เพราะว่ามันแตกมันผงใส่เนาะพี่น้องฮ้อนได้แขนโผงย้อนได้พี่น้องเอ้ย
เพื่อเพื่อสิแล้ว
นี่
เพื่อสิได้นี่บ่ง่าย
อันนี้ บ่ง่ายเด้อพี่น้องหลายชั่วโมงขนาดว่ามีป๊อกเฮ็ดบ่หลายเด้อพี่น้องอันนี้นะยังสามชั่วโมงปลายเนาะพี่น้อง
เออคำชี้พ่อ
ผู้ใดเฮ็ดหม้อใหญ่ๆหลายๆนั่นหลายชั่วโมงเติบเนาะ
ตานทีละโล
ผู้ใดเฮ็ดหลายนะพี่น้องเฮ็ดน้ำน้ำตาลโลหนึ่งเนาะพี่น้องมีป๊อกใส่นี่อืมพี่น้องอืมแซ่บพี่น้องเพื่อสิได้กินน่ะมันบ่ง่ายนะพี่น้องเนาะเฮ็ดมะม่วงกวนบักม่วงนักเลง เฮิงนะพี่น้องเพื่อสิได้กินนะมันต้องใช้เวลาถึงใช้เวลาเฮิงใช้ความอดทนเทิงอีกเทิงร้อนเทิงคนพร้อม
ลองไปสักก็ไผ่
เวลาคนไปนะมันก็มันก็แตกกระโปงใส่แน่เนาะพี่น้องเราต้องต่อไม้แบบแม่ใหญ่ป็อกเฮ็ดบางคนผู้ใดมีเฮ็ดเป็นไม้เลยไม้กระดามยาวๆเลยก็ได้พี่น้องผู้ใดเฮ็ดหลายก็ใช้หลายชั่วโมงเนาะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดหม้อใหญ่อันนี้แม่ใหญ่ป็อกเฮ็ดน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแลนเด้อบ๊ายบายสบายดี
กันได้พอได้